Incase You Miss It กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ EP นี้ที่เป็นภาคต่อของ Fantastic 4 หรือว่าเจ้า 4 Kings นะครับ EP นี้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันเลยนะครับ ว่าชื่อของ Sugar ray leonard โทมัส เทิร์น มาร์วิน แฮกเลอร์ แล้วก็โรเบโต ดูรัน ใครคือ King of the King นะครับ และนี่ก็คือ Tocktum Pansit ทอล์กรายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วเลยคราวที่แล้วเนี่ยยังคาใจยังคุยกันอยู่กับเรื่องราวของ Fantastic 4
ว่ามา
นะโหมันมากเลยนะ
เหรอ
รู้สึกแบบอยากไปดูเลยอะอยากแบบเพราะว่ามันเป็นภาพจำวัยเด็กครับ อย่างตอนที่เราคุยถึงไมค์ไทสัน
ครับ
ไมค์ไทสันเนี่ยแม่งเป็นการดูมวยที่ไม่คุ้มอะ
<laughs> เร็วเกิน
<laughs> มันเร็วเกิน
เร็วเกินผมจำได้ไฟท์ที่เขาน็อกคาวิลเลียมอะ93วินาทีอะ ผม
ขี้แตกอยู่ทำไมต้องเซ็นเซอร์ด้วย
ออกมาน็อกไปแล้ว <laughs> โคตรเซ็งเลย
โวยวายนะแล้วแบบมันนานอะกว่ามันจะมี replay อะ
เออ ถูก
แต่ว่าดูชูการ์เรย์ดูโทมัสเทิร์นเนี่ยโอ้โหมัน10 ยกมีอะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มแบบ
และเป็นการ10ยกชนิดที่โอ้โหต่อยกันสนุกด้วย
ตื่นเต้น EP ที่แล้วเราเข้าใจแล้วว่าแต่ละคนมวยลักษณะเป็นแบบไหน
อืม
บุคลิกโดดเด่นเป็นอย่างไหนนะครับเหมือนกันคือเป็นมวยเกมรุกหมัดหนักพร้อมเอาร่วงเหมือนกันแต่ก็จะมีความแตกต่างทาง
อืม อืม
DNA ไป
ครับ
แต่ที่พี่คาใจและถามไม่ทันเพราะหยองแย่งพี่พูดก็คือว่า มันไม่มีอีกแล้วเหรอที่แบบหนึ่งรุ่นมีเก่งๆขึ้นมาระดับทัดเทียมกันและเป็นแถวหน้าของโลกทำไมคนถึงยังโหยหา อยู่กับ Fantastic Four กับ Four King
คือถามว่ามีไหมมีนะพี่อย่างยุคหนึ่งอย่างยุคออสการ์ดาโรยา peak ๆเนี่ยมีเฟลิกซ์ตรินิแดดหรือถ้าจะนับเฟอร์นันโดวากัสเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันแล้วมันไม่
ดูไม่เต็มปากเต็มคำนะ
ฮะ
เริ่มเห็นภาพแล้วดูไม่แต่
หรือจะนับเข้าไปด้วยก็ได้อย่างงี้ใช่ไหม
เนี่ยมันคือมันไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยต้องใส่เลยมันไม่แบบโอ๊ยมีดูเนี่ยมีตอนนั้นถ้าเกิดมีใครพูดบอกว่ามวยโลกเนี่ยเก่งสุดตอนยุคนั้นเนี่ยมีเฮิร์นส์กับเลียวนาร์ดพี่ว่าเดี๋ยวต้องมีเสียงมาเฮ้ยต้องแฮกเลอร์ด้วย
อืม เออ
เฮ้ยต้องดูรันด้วยเหมือนกันแต่
เออ ภาพมันไม่ชัดเท่าหรือในยุคหลัง ถ้าเป็น weight 115 ปอนด์ในยุคที่พี่แหลมศรีสะเกษไปบุกอเมริกาเนี่ย
ครับ ครับ
ยุคนั้นเนี่ยสื่อฝรั่งเขาก็พยายามปั้นให้เป็น Fantastic Four ของรุ่น 115 เหมือนกันนะ มันจะมีศรีสะเกษมีโรมันกอนซาเลส
ครับ
ฮวนฟรานซิสโกเอสตราดา แล้วก็ คาร์ลอสกูเอดัส เขาก็จะปั้น 4 คนแต่ว่าอย่างคาร์ลอสกูเอดัสเนี่ยต่อยใครก็แพ้
อ๋อเหรอ
ชนะพี่แหลมครั้งเดียวคือมันไม่สูสี มันไม่สูสีเท่า
ครับ
มันไม่ใกล้เคียงกันเท่าแล้วมันไม่ mass เท่าเรื่องของเรื่องมวยรุ่นเล็กอเมริกามัน mass ยากอยู่แล้ว
แต่อย่างว่านะมันเป็นความลงตัวคุณผู้ชมครับ
อืม
ดูรุ่นดี
ครับ
อย่างที่บอกอะ60ปลาย70ต้นเนี่ยโอ้มันเป็นมวยที่กำลังได้เลยอะ70ไล่ไปจน80โลอะ
อืม 160 ปอนด์นี่ก็เรียกรุ่นพิมพ์นิยม
แบบ นะครับดีนะครับกำลังสวยกำลังมันนะครับไม่งั้นก็ไปดูเฮฟวีเวทเลยมาดูไมค์ไทสันดูอะไรอย่างนี้เลย
เออ ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมรองลงมาจากเฮฟวีเวทอ่ะนะ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นบาสก็ชอบ small forward ร้อนแล้วฮะ
<laughs>
ร้อนนะ แน่นอนคำถามที่เราจะคุยกัน ซึ่งเป็นคำถามที่คลาสสิกมากเป็นคำถามที่ใครๆก็ถามเวลาคุยกันแบบนี้นะครับ
ครับ
มันวัดกันได้ไหม
อืม
นอกจากความชอบ ซึ่งเป็นเรื่องของรสนิยมละ
อืม
อย่างถามหยองหยองชอบใคร เลือกเลยจัด 1 2 3 4
ก็ต้องเลียวนาร์ด
เลียวนาร์ดที่ 1 แฮกเลอร์ที่
แฮกเลอร์
2 โอชอบมวยบู
โทมัสเฮิร์น
โอเฮิร์นที่
แล้วก็ดูรัน
3 ดูรัน
แล้วถ้าพี่ล่ะครับ
อย่างเป็นผมชอบโทมัสเทิร์นแล้วก็คงจะเป็น มาร์วิน แฮกเลอร์
อืม
เดินเข้าไปลุย แล้วก็คงเป็นเลียวนาร์ด
อืม
ส่วนดูรันก็มีบางช่วงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งด้วยซ้ำไป
แต่ว่าในภาพจำที่ไม่ค่อยเก่งเนี่ยเขาก็เคยชนะ
ใช่
เลียวนาร์ด
เออ
ถูกไหม
ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นมวยมันสูสีกันอ่ะ
นอกจากจะวัดกันด้วยความชอบไปแล้วเนี่ย อันนั้นชอบแบบมันยังไงก็ได้อยู่แล้วล่ะนะแล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะวัดกันอย่างวิทยาศาสตร์ หรือวัดกันด้วย record
ก็ดูผลงานการเจอกันเองของแต่ละคู่ไปเลย
เออ ใช่ไหมเพราะในเมื่อหยองบอกเองมันไปต่อยกับคนอื่นก็กินคนอื่นเขาเละเทะจนต้องต่อยกัน4คนเนี่ยแหละ
เออ วนกันอยู่นี่แหละ
มันน่าจะจับทำเป็นเหมือนแบบทัวร์นาเมนต์เลยนะ พบกันหมดแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้านับเป็นทัวร์นาเมนต์ก็ได้แต่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความยาว10 ปีนิดๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไฟต์สุดท้าย ที่อีก4คนนี้วนต่อยกันคือเลียวนาร์ด กับดูรันไฟต์3เนี่ย น่าจะถ้าผมจำไม่ผิด 8-9 ไม่ก็ 90 นะ
โอ้โห
ขณะที่ไฟต์แรกที่เจอกันของ4คนนี้คือเลียวนาร์ดกับดูรันไฟต์แรกเนี่ย 8-0
80แปลว่าทั้ง4คนเคยต่อยกันครบหมดแล้ว
วนต่อยกันครบหมดแล้ว
คำว่าครบหมดแล้วหมายถึงอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงดูรันนะครับแปลว่าดูรันเคยต่อยกับเฮิร์นส์แล้วเคยต่อยกับแฮกเลอร์แล้วและต่อยกับชูการ์เรย์เลียวนาร์ดแล้ว
ครบหมด
ถูกไหม
ครับ
เฮ้ยงั้นแบบนี้มันก็วัดกันง่ายๆเลยดิมันก็แบบมี record ดิ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบเป็นบัญญัติไตรยางศ์ไง
อ๋องูกินหางอีกโอ้โห
มันไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์ไง
เอาแต่ก่อนอื่นขอดูหน่อยนะครับมีตัวเลขมาบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหน่อยไหมว่าเวลาที่แต่ละคนเจอกันและใครเป็นยังไงขอเริ่มจากที่หยองชอบที่สุดก่อนชูการ์เรย์เลียวนาร์ด
เลโอนาร์ดเนี่ยต่อยกับดูรัน โรเบโตดูรันก่อนนะโรเบโตดูรัน3ไฟต์
ครับ
แพ้1ชนะ2
ถือว่ากินดูรัน
กินดูรัน
โอเค
ต่อยกับโทมัสเฮิร์น
ครับ
2ไฟต์ ชนะ1เสมอ1
อ้าวก็ดูกินเฮิร์นส์นะ
วงเล็บเสมอแบบคนทั้งโลกบอกหน้าแพ้
อ๋อเสมอแบบคาใจอีกละ
ต่อยกับแฮกเลอร์1ไฟต์ชนะคะแนนแฮกเลอร์แบบทุกวันแบบชนิดที่ทุกวันนี้คนยังเถียงกันไม่เลิกว่าใครชนะ
ครับ เพราะว่ามันอันนี้คือเลือกไม่ได้จริงๆเหรอ
สูสีมาก
ออกอย่างนี้ก็ไม่คาใจดิออกไงก็ได้
ผมดูผมว่าแฮกเลอร์ชนะเอางี้แล้วกัน
อ๋อเหรอเราไม่ออกเสมอไปเลยวะ
ก็กรรมการเขาให้อย่างนี้ไม่รู้นะ ส่วนแฮกเลอร์เนี่ย
นะครับ
แฮกเลอร์ต่อยกับเลโอนาร์ดอย่างที่บอกไปว่าแพ้คะแนนเลโอนาร์ด
ครับ
ต่อยกับดูรันนี่ชนะคะแนนดูรัน ต่อยกับโทมัสเฮิร์นนี่น็อกเฮิร์นยก3
โอ้โห
หมัดเดียวหลับคาไหล
แต่อย่างว่าครับเฮิร์นนี่แบบโดนไม่ได้จริงครับโดนจังๆหลับครับ
มาที่โทมัสเฮิร์น
ครับผม
เฮิร์นต่อยกับเลโอนาร์ด2ไฟต์มันก็จะวนกันอย่างนี้ถูกไหมเฮิร์นต่อยกับเลโอนาร์ด2ไฟต์ไฟต์แรกแพ้น็อกยก14ไฟต์2เสมอ ที่ผมบอกว่าหลายคนก็บอกเฮิร์นน่าชนะ ถึงใครแล้วดูรัน
ดูรัน
ดูรันต่อยกับเลโอนาร์ด3ไฟต์
ครับ
แพ้2ชนะ1ต่อยกับเฮิร์น1ไฟต์แพ้น็อกยก2
โอ้โห
ต่อยกับแฮกเลอร์1ไฟต์แพ้คะแนน15ยก
มันเป็นมวยที่พร้อมจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่หยองพูดไปนี่นะครับในรายละเอียดที่ลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งยก15มวยสมัยนั้นโหดร้ายนะครับชกกัน15ยกนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่มาว่าเป็นชิงแชมป์ชก12อุ่นเครื่องชก10ว่าแต่ว่าสมัยนั้น15ยกเลยแล้วก็มีการน็อกแบบตั้งแต่ยก2
มี
มันเป็นมวยที่แบบว่าคาดเดาอะไรไม่ได้ครับเนื่องจากว่าเป็นมวยที่แบบอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆไฟท์ไหนที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดจะไปดูแล้วแบบเนี่ยใน4คนนี้เจอกันเนี่ยของ 4 King เจอกันเนี่ยแล้วถ้าพลาดไม่ได้จะต้องดูให้ได้
เลโอนาร์ดเนี่ยเอาว่าไฟท์แรกที่ต่อยกับดูรันก่อนนะ
ไฟท์แรกอันนี้คือแมตช์แรกที่จะดูนะครับชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดกับโรเบโตดูรัน
ตอนนั้นไปต่อยกันที่แคนาดาเลโอนาร์ดยังเป็นซูเปอร์สตาร์ยังไม่แพ้ใคร
ครับ
เป็นแชมป์โลกป้องกันแชมป์โลกกับดูรันแล้วก็ ดูรันนี่ก็อย่างที่บอกว่า แท็กติกทั้งในและนอกสนามส่งคนไปขู่เมียมั่งอะไรมั่งจริง เมียลงมาจากโรงแรมเนี่ยทีมงานดูรันขับรถประกบเลยด่าเปิดกระจกด่าแล้วก็ก่อนต่อยนี่ก็ด่ากันไปด่ากันมาเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแท็กติกทำให้ไฟท์นั้นน่ะเลียวนา
เหรอกะไม่ให้ลดน้ำหนักเลย
ดูรันลดแบบ บักโกกเลยอะลดน้ำหนักแบบ
เอาไม่พร้อมก็อย่าเซ็นสิ
ไม่ได้เซ็นไปแล้ว
<laughs>
เงินทั้งนั้น
เงินทั้งนั้น
แล้วไฟท์สองต่อยกันที่นิวออร์ลีนต่อยไปเลียวนาร์ดก็ลิงหลอกเจ้าแย่โปโลพันทำหน้าลับหลอกแลบลิ้นปิ้นตา ดูรันดูถึงกลางยก8ดูรันหันหลังโบกมือ no mas
ยอมแล้ว
ไม่เอาดื้อๆเลย
เหรอ
คนทั้งโลกด่าทั้งโลกไปถามดูรันหลังการชกดูรันบอกท้องเป็นตะคริว แต่คนไม่มีใครเชื่อ แฟนมวยไม่มีใครเชื่อ
เหรอแล้วอย่างนี้คือจับแพ้
ก็แพ้ TKO
อ๋อ TKO คือ Technical Knockout
ใช่
นะการ
TKO คือ Technical Knockout ทุกกรณีล้ม3นับ KO มีกรณีเดียวคือนับ10
อ๋อแล้วไอ้พวกประเภทแบบว่าโดนต่อยไปแล้วกรรมการไม่นับอ่ะ
ก็เรียก TKO หมด
อ๋อคือดูสภาพแล้วแบบไม่ไหวละ
นะอันนี้เกล็ดเล็กน้อยแทรกเข้าไป
โยนธงเออโยนผ้า
ก็เรียก TKO หมด
อ๋อ ไฟต์นี้ดู tricky คู่นี้ดู tricky มากเอาแบบถึงเนื้อถึงตัวเอาแบบสุภาพบุรุษเดินเข้าสาวกันมีไหม
มี เอาเลียวนาร์ดก็ได้เลียวนาร์ดกับเฮิร์นไฟต์แรก
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นนี่ คือสุดยอดซูเปอร์สตาร์2คนของรุ่นเวลเตอร์เวท
อืม
เหมือนรถไฟวิ่งชนกัน
เออ
คนทั้งโลกแบบโอ้ยนี่คือสุดยอด
คือต้องบอกก่อนนะครับในบรรดา 4 คนนี้เนี่ยเฮิร์นส์กับชูการ์เรย์ เลียวนาร์ดเนี่ยโอเคเลียวนาร์ดเนี่ยจะครบเครื่องมากนะครับจะครบเครื่องมากจุดอ่อนแทบมองไม่เห็นเลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็ฉลาดแต่เฮิร์นส์เนี่ยในเรื่อง IQ มวยก็ไม่ต่างจาก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เลียวนาร์ดเท่าไหร่
ไม่ธรรมดา
นะครับโอ้เลียวนาร์ดเดินเป็นด้วยครับโอ้โห
นี่ผมบอกแล้วเลียวนาร์ดได้ทั้งบู๊ทั้งบุญ
อืม
เลียวนาร์ดเดินตัดลำตัวเดินต่อยบนเฮิร์นแบบเมาไปเมามา
อืมอืม ครับ
แล้วสุดท้ายนี่ก็เป็นเลียวนาร์ดมาชนะ TKO ยก14เรียกว่าแซง
อืม
แซง
สู้ไม่ไหวเว้ย
คือหมดเอางี้หลังหมดยก13เนี่ยเทรนเนอร์แอนเจโลดันดีของเลียวนาร์ดเสมอกันโดยที่เลียวนาร์ดโดน2นับ
อืม
แต่ว่ายกท้ายๆก็ต่อยเฮิร์นเมาไปเมามาอะไรเงี้ยเขาก็คะแนนออกเสมอ
เหมือนเดิม โอ้ เฮิร์นซี่ดู stamina ไม่ดีเลยเนาะ
ใช่
แม่งแบบต่อยไปต่อยมาเสร็จทุกทีเหมือนกันนะครับผ่านไปแล้ว2ไฟต์นะครับไปต่อกันไฟต์ที่3นะครับกับศึกที่ผมขนานนามเองนะในความรู้สึกผมในภาพจำผมคือผมว่าอันเนี้ยถือว่าซาดิสเลือดสาดที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมไปไฟต์นี้ครับเฮิร์นส์กับมาวินแฮกเลอร์
ก่อนที่ไฟต์นี้จะเกิดขึ้นเนี่ยมาวินแฮกเลอร์เนี่ยอยากต้องการจะชกกับชูการ์เรย์ เลโอนาร์ด
เอาแง่ดิตอนนั้นใครชกกับเลียวนาร์ดตังเยอะ
พอ big payday เลย give me big payday give me big payday
อืม อืม
แต่ว่าเลโอนาร์ดนะมีวันหนึ่งคือหลังจากแพ้หลังจากชนะโทมัสเฮิร์นไฟต์แรกเนี่ยเขาเจ็บตาไปผ่าตัด
ครับ อืม
retina ในตาแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งจัดงานกาล่าขึ้นมาเชิญแขกไปเยอะแยะเลยในวงการ
เออ
แฮกเลอร์ไปด้วย
อยู่ๆก็เลี้ยงข้าวเพื่อนเงี้ยเหรอ
เหมือนเป็นเวทีมวยนี่แหละแล้วก็เชิญแขกไปนั่ง
อืม
เหมือนจะคุยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ชี้ไปที่แฮกเลอร์บอกว่าไฟต์กับยอดแชมป์โลกคนนี้เนี่ยมาวินแฮกเลอร์เนี่ย
อืม
ต้องเป็นไฟต์ที่สุดยอดมากๆแน่
ครับ
แต่โชคร้ายครับที่มันจะไม่เกิดขึ้นผมแขวนนวม
เฮ้ย ทำไมล่ะครับ
เขาบาดเจ็บ
อ๋อหมอสั่ง
หมอสั่งให้แขวนคุณอยากตาบอดไหมหมอบอกงี้
โอ้ อืม
ตัดสินใจเลิกเพราะฉะนั้น
อ้าวแฮกเลอร์ไม่ร้องไห้เลยเหรอ
ก็จะเหลือแค่ โทมัสเฮิร์นนี่แหละที่จะเป็นคนที่ต่อยและทำเงิน
อืม ฮะ
วันนั้นโทมัสเฮิร์นนี่ยังไม่ได้ข้ามมาจาก junior middleweight นะ
ครับ
การต่อยกับแฮกเลอร์นี่คือมิดเดิลเวทไฟต์แรก
อืมอืม
แล้วก็ขึ้นไป
ต้องทำน้ำหนักขึ้นมา
ถูกต้อง แล้วเขามีเกร็ดเล่ากันว่าก่อนขึ้นเวทีเนี่ย ในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวโทมัสเฮิร์นเนี่ยคนเป็นแสน
เป็นไปได้ไง
เข้าไปใครต่อใครไม่รู้เข้าไปเพียบเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเหรอ
entourage เหรอ
อ๋อแก๊ง
ผู้ติดตาม
the แก๊ง the แก๊งมา
แล้วมันมีเขาบอกเอมมานูเอลสจวตบอกมีอยู่คนหนึ่งหวังดีประสงค์ร้ายหรือว่าไม่ทราบไปนวดขา
อืม
เฮิร์นส์ ทำให้ขึ้นเวทีไปเฮิร์น
ขาอ่อนเลย ผู้ชายที่ไหนนวดขาให้กันเองแล้วอีกคนหนึ่งขาอ่อนได้
เขาบอกว่าปกติเขาจะไม่นวดกันเยอะ
อ๋อเหรอ
เขาจะแค่ลงน้ำมันให้มันกล้ามเนื้อนี่แบบนวดจนแบบมันเบาไปเลยอะเอมมานูเอลสจวตบอกไว้อย่างนั้นเทรนเนอร์ของเฮิร์นส์
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แล้วก็ขึ้นไปยกแรกเนี่ย โอ้โหเรียกว่าตั้งแต่ละครั้งเก้งเนี่ยสาวกันแบบ
อืม อืมนะครับไอ้คำว่าสาวกันแบบนี้เนี่ยถ้าหยองมันดูไม่โหดนะ แต่ว่าไฟต์นี้นี่นะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ายกที่หนึ่งของไฟต์เนี้ยถือว่าเป็น the greatest first round จริงๆใช้คำว่า
Round
round เลย ก็ได้
The greatest round of all time ยังได้เลย
เออ เออเขาบอกว่าแบบเป็นแบบนี้เนี่ยซึ่งไม่มีทางเกิดขึ้นกับมวยไทยเด็ดขาด
มวยไทยยกหนึ่งยกสองจ้อ
อยู่ตรงไหนครับ อ๋อเอียงๆอย่างนี้ไหมด้านข้าง
เรียกอะไรกระโดงเป็นกระโดงประมาณนี้
อ๋อโอเคตรงนี้นะตรงนี้นะ
ถ้าตรงนี้ก็เรียกจะงอยคาง
อ๋อจริงปะเนี่ย
เอาจริงๆ
เหรอโอ้ยเยเดอ
แน่นอนเลยล่ะอ่านหนังสือมวยเยอะกว่าเด็กๆ
เออ เออ
ก็เรียกว่าภาพที่โทมัสเฮิร์นแบบซุดลงไป พิงอยู่กับไหล่ของแฮกเลอร์
อืม
แล้วก็ค่อยๆล่วงลงไป
คลาสสิกมาก
คลาสสิก
อืมคือต้องต่อยปุ้งแล้วก็
หลับไปแล้วตอนนั้น
แล้วเหิน คือแบบมันต้องเป็นภาพที่แบบโคตรหล่อเลยนะรู้แล้วแบบดีนะมันไม่แบบลูบหัวหลับไม่สบายนะเพื่อน มันจะเป็นแบบฉากอย่างนั้นเลยนะแบบต่อยปุ้งแล้วแบบ
ใช่
หลับให้สบายนะเพื่อน
แล้วก็หลังจากไฟเนี้ย
อืม
มาร์วิน แฮกเลอร์ก็ได้รับสถานะซูเปอร์สตาร์
ครับ
อย่างจริงจัง
อืม
มีโฆษณา
อืม
เป็นในแบบโฆษณาไปออกรายการ
เป็นบาเบลัสของแท้ละเออสามไฟต์ผ่านไป
อีกไฟหนึ่งแล้วกัน
มีอีกไหมอ่ะปิดท้ายกันครับ
เลโอนาร์ดกับแฮกเลอร์
อืมคุณชอบเลียวนาร์ดนะ แต่ว่าคู่นี้จริงๆอ่ะ คู่นี้จริงๆเนี่ยน่าจะสไตล์น่าจะต่างกันที่สุด
เราเล่าปูมหลังของมวยคู่นี้ก่อนนะสั้นๆ
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยเลโอนาร์ดเลิกไปแล้ว
ครับเลติน่าพัง
อย่างที่บอกไปเลิกไปแล้ว
อืม
แล้วกลับมาต่อยไฟท์หนึ่งแล้วก็ชนะแต่ว่าโดนต่อยนับครั้งแรกในชีวิต
ครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลังการชกว่าโอ้โหผมโดนต่อยผมรู้สึกเจ็บไปหมดเลย
อืม
I am retiring for good
อืม
เลิกแน่ๆแล้วคราวนี้
เออเหมือนกับว่าที่คาใจไว้เลิกดีกว่า
ระหว่างนั้นแฮกเลอร์ก็ไปสร้างชื่อต่อยกับเฮิร์นต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วมันมีอยู่ไฟท์หนึ่งหลังจากที่ต่อยกับเฮิร์นไปแล้วนะแฮกเลอร์ป้องกันแชมป์กับจอห์นมูกาบี้
อืม
ฉายาไอสัตว์ป่า
โอ้โห ไอ้สเต็มหน้าเหมือนกันนะ
The Beast The Beast
The Beast The Beast
ปรากฏว่าแฮกเลอร์ชนะน็อก
อสูรกายน้อย
แฮกเลอร์ชนะน็อกยก11 เลโอนาร์ดไปนั่งดูอยู่
ครับ อ๋อฮะ
เลโอนาร์ดนึกในใจนี่เขาให้สัมภาษณ์นะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เฮ้ยผมชนะได้แต่ตอนนั้นเลโอนาร์ดอยู่ไป3 ปีแล้วนะ
เออเอาไทม์ไลน์แบบนี้นะครับหลังจากไอ้วัน gala dinner นั้นอ่ะก็คือเลิกไปแล้วพักหนึ่งแล้วอยู่ๆก็นึกคึกกลับมาต่อยไฟต์หนึ่งเราก็แบบสะบักสะบอมอ่ะใช้คำนั้นก็เลยบอกว่าเลิกดีกว่า
เลิกไปแล้ว เลิก
แล้วผ่านจากนั้นมาอีก3 ปี
3 ปี
อืม
มาเห็นแฮกเลอร์ต่อยไฟเนี้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่เท่าไหร่
ผมว่าผมชนะได้
เออ
หลังจากนั้นนี่ทั้งที่ก่อนหน้านั้นแฮกเลอร์นี่พยายามชวนนะ
เออเออ
เฮ้ย ยังได้หน้าอะไรเงี้ย
สักหน่อยไหมล่ะ
อยู่ดีๆแกก็ไปให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าเขาโทรมาผมก็อาจจะพิจารณานะ
อันนั้นแน่
โยนกันไปถามทางกันไปโยนหินถามทางแฮกเลอร์ก็เล่นตัวพองาม
เออ เออ
สุดท้ายก็ได้ต่อยกัน
เออไม่ถึงขั้นป๊อตแบบไอ้ฟอยกับปาเกียวใช่ไหม
โอ้โหนั่นหนีกันดูตะหลุดไปหมด
แบบโอ้น่าเบื่อตกลงใครหนีใครอันนั้นอะ
โอ้โหฟอยสิจะเหลือแล้วปาเกียวท้าเหย่งเหย่งเป็น 4 5 6 ปี
แล้วพอมาเจอกันสู้กันได้ไหม
ขึ้นไปเนี่ย มีแต่คนบอกว่าเสร็จแฮกเลอร์แน่นอน
โอ้คนเลิกไป3 ปี
แล้วแฮกเลอร์นี่โหด
เออ
เลโอนาร์ดหายใจทันหรือเปล่า
เออ
ที่ไหนได้เลโอนาร์ดออกมาเต้น
เออ
โชว์ความพลิ้วอ่ะ
ครับ
คือระหว่างชกในเลโอนาร์ดให้สัมภาษณ์บอกว่าแฮกเลอร์เนี่ยบอกเขามา
แบบว่าคนรุ่นหลังนักมวยรุ่นหลังเนี่ยเอาเป็นแบบอย่างเลย อย่างบ้านเราก็เคยมีประมาณว่า10 วิสุดท้ายออสการ์เดลาโฮย่าเนี่ยชัดเจนมาก จะเป็นยังไงไม่รู้แหละ จะป้องกันตัวสุดชีวิตยังไงไม่รู้แต่10 วิสุดท้ายเนี่ยมันมีเสียงที่มันจะเคาะบอกอ่ะ10 วิปุ๊บไอ้นี่เดินเลย
คือถ้าประมาณว่าถ้าทั้งยกมาเนี่ยยังไม่มีใครชนะชัดเจนเนี่ย
โอ้โห
มาได้ปลายยกเนี่ยกรรมการจำได้
ใช่ มันเป็นจริงเหรอวะ
มัน
แต่ก็อาจจะใช่นะมันเข้าตาแหละมันเข้าตา
ก็ใช่ แต่ว่า ก็มวยอยู่ไป3 ปีนะพอช่วงกลางๆ
อืม อืม
แต่วันนั้นต่อย12 ยกนะช่วงสักยก7ยก8เนี่ย
ครับ แผ่วละแผ่วละ
เริ่มขาลามขอแก้มือ เดี๋ยวนะครับ
อย่าเลย เดี๋ยวเราตายคาเวทีน่ะ
แฮกเลอร์เลิกไปเลย
เออเหรอ
เขาบอกว่าตั้งแต่วันนั้น
งอน เออ
จนจบชีวิตแฮกเลอร์ไม่เคยสวมนวมอีกเลย
อ๋อเหรอ คาใจจัดเลยฮะ
ไปเป็นดาราอยู่อิตาลีอะไรต่ออะไรแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไปตอนโควิดนี่เอง
เออฮะ ครับ
สำหรับมาวินแฮกเลอร์นะ
อืมฮึอืมฮึนอกนั้นยังอยู่นะ
ที่เหลือยังอยู่ ครับ
คนที่แก่ที่สุดก็จะเป็นดูรันนะครับ ปีนี้นี่ 73 นะ
อืม
ส่วนเฮิร์นส์เนี่ย ตอนนี้ 65 ก็พอๆกันกับเลียวนาร์ด
ครับ
นะครับผม เอาละครับ นี่ก็คือความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่อยากทำนะฮะ แค่ทำออกมามีคนดูป่ะยังไม่รู้เลยแต่ภูมิใจแล้วได้ทำแล้วนะครับ
อ่า
เพราะว่านี่คือ incase you miss it นะครับ กับซีรีส์แรกของเรานะครับ 4 ตอนที่คุยกันเรื่องของมวย
ครับ
มวยที่เราคิดถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยโลกตีนเปล่า
อืม
นะครับ การชิงแชมป์โลกครั้งแรกในประเทศไทย ไมค์ไทสันกับภาพจำที่เราจำได้เราเรียนรู้อะไรจากเขาบ้าง
ครับ
และ <coughs> เรื่องราวของ 4 Kings ไม่คิดเลยครับกะจะพูดกันเล่น ๆ ขำๆ สัก 20 นาทีจบ ไอ้หยองชวนทำ 2 EP ฮะ
สองตอน
โอ้แล้วดูจริง ๆ แล้วยังไม่จบด้วย ส่วนแต่ว่ามันยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะ ความที่ว่าเราเป็นพอดแคสต์แล้วเราเป็น
เหรอ
YouTube อย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูอ่ะ
อืม อ่า
มีให้ดูไหม
มีแล้วถ้าอยากดูแบบภาคไทยมีข้อมูลแบบละเอียดละเอียดนะ
เฮ้ย ภาคไทยด้วยเหรอ เอ้ย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
ช่องนี้ตรงนี้เลยขึ้น
เออเอออ่ะไหนอ่านให้เขาฟังหน่อยที่ชื่อช่องว่าอะไร
ช่องไฟคลาสสิก
ไฟคลาสสิก
ภาษาไทยเลย
เออเนี่ยแหละแม่งหายากตรงนี้เลย <laughs> ไฟคลาสสิกนะครับ เป็นช่องของน้องหยอง รายได้เพียบ
อืม
คนดูเป็นแสน
โอ้ย แทบจะร้องไห้
ยังไงฝากเอาไว้ด้วยเลยนะครับมาเป็น
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นพวกพ้องเป็นเครดิตซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณหยองมากที่มาเติมเต็มสิ่งที่ต้องการกับ incase you miss it
ครับ
คราวหน้าเดี๋ยวดูกันว่าหยองจะมาชวนไปคุยเรื่องไหนต่อ หรือว่าใครจะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้
ไม่จำเป็นต้องเป็นผมคนเดียวนะ
ใช่นะฮะเพราะว่าหยองเริ่มช้ำแล้ว
อ่า <laughs> เออออกไหวหน้าช้ำว่ะเออ
นะฮะมาเนี่ยก็เดี๋ยวดูก่อนว่าหลอกใครมาบ้านเราได้นะครับในเรื่องของฟุตบอลที่แบบมีคนส่งเข้ามาจริง
ครับ
ๆ ก็อยากคุย
อืม
นะครับ อย่างผมอยากคุยเรื่องจริง ๆ ก็คิดถึงสเวนเหมือนกัน
อ่า
อาจจะทำเป็น EP ส่งท้ายโดยเฉพาะสเวนกับลาซิโอเนี่ยโอ้โห
ครับ ยิ่งใหญ่มากนะ
คลาสสิกมากอะ
อืม
คนบ้าอะไรคุมทั้งโรม่าทั้งลาซิโอวะ โคตรเจ๋งเลยนะครับผมเอาละครับแต่นี่คือต้องลาแล้วของแท้เลยนะครับ
ครับ อืม
Incase You Miss It นะครับรายการที่จะพาคุณไปพูดคุยกันกับเรื่องราวที่คุณอาจจะพลาดไปหรือไม่ก็คิดถึงเขา
อืม
เล่ากันที่นี่นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับเวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ